Concatenate Function คือการใช้ฟังก์ชันนี้นะคะสำหรับรวบรวมข้อความจากหลายๆ คอลัมน์ให้เป็นข้อความเดียวกันค่ะ โดยรูปแบบของฟังก์ชันนี้นะคะ จะใช้ฟังก์ชันเท่ากับ concatenate ค่ะ แล้วก็ตามด้วย text ที่เราต้องการจะนำมารวมกันนะคะ โดยในรูปแบบนี้นะคะก็จะเป็น text 1 ตามด้วย comma text 2 ตามด้วย comma ไปเรื่อยๆค่ะ จนกว่าจะหมดข้อความที่เราต้องการค่ะ จะเห็นได้ว่าการใช้ฟังก์ชัน concatenate นะคะ เป็นหนึ่งในการใช้ฟังก์ชันข้อความ แต่เราจะต้องเชื่อม string ข้อความอย่างน้อย 2 string เข้าด้วยกัน ให้เป็น string เดียวค่ะ ซึ่งมีประโยชน์มากๆนะคะ ในการเชื่อมเซลล์ หรือ character ต่างๆ ค่ะ โดยเราจะมีตัวอย่างดังต่อไปนี้นะคะ การเชื่อมค่าของเซลล์เข้าด้วยกัน โดยใช้ฟังก์ชัน concatenate นะคะ โดยเรามีชื่อ นามสกุล ชื่อเล่น วันเกิด แล้วก็เกรดค่ะ โดยในกรณีนี้นะคะ เราต้องการที่จะเพิ่มช่องเซลล์ใหม่ โดยที่มีชื่อแล้วก็นามสกุลต่อด้วยกันค่ะ โดยฟังก์ชันที่เราใช้นะคะ ก็คือ concatenate ค่ะ ตามด้วยช่อง B4 ค่ะ คอมมา แล้วก็ตามด้วยช่อง C4 ค่ะ คอมมา กด Enter นะคะ จะเห็นได้ว่า เราก็จะได้ค่าที่อยู่ใน B4 กับ C4 ออกมาเรียบร้อยค่ะ แต่จะเห็นได้ว่าชื่อแล้วก็นามสกุลของเราเนี่ยติดกัน เราต้องการที่จะเข้าไปให้มันมีช่องว่างระหว่างชื่อกับนามสกุลค่ะ แล้วก็มาที่เซลล์ที่มีสูตรนะคะ แล้วก็แก้ไขค่าค่ะ ระหว่าง B4 กับ C4 นะคะ เราก็มีเครื่องหมายคำพูดข้างในมีเว้นวรรค1อัน แล้วก็คอมมาค่ะ กด Enter จะเห็นได้ว่าเรามีตัวคั่นนะคะ ก็คือมีช่องว่าง1อันระหว่างชื่อกับนามสกุลเรียบร้อยแล้วค่ะ จากนั้นนะคะ Copy ข้อมูลทั้งหมดลงมาได้ ก็จะได้ชื่อกับนามสกุลเว้นวรรคกัน นอกจากการใช้ฟังก์ชัน concatenate แล้วนะคะ เราสามารถเขียนอีกแบบหนึ่งค่ะ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้นะคะ ก็คือพิมพ์เท่ากับเข้าไป แล้วก็มาที่เซลล์ B4 นะคะ แล้วก็พิมพ์เครื่องหมาย and นะคะ อยู่เหนือเลข 7 ค่ะ แล้วก็บอกว่าเราต้องการเอาค่าใน B4 นะคะ ตามด้วยช่องว่าง 1 ช่อง และถัดมาก็เป็นค่าใน C4 ค่ะ เราสามารถเขียนแบบนี้ได้ค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ จะเห็นได้ว่าคอลัมน์ H กับคอลัมน์ J นะคะ ได้คำตอบที่เหมือนกัน คราวนี้นะคะ เรามาดูตัวอย่างเพิ่มเติมนะคะ หากเราต้องการเอาชื่อนะคะ แล้วก็วงเล็บชื่อเล่น เราสามารถเขียนได้โดยการ มาที่ โดยที่เราก็เริ่มต้นมาที่ช่อง แล้วก็วงเล็บชื่อเล่นของเรานะคะ คลิกที่ช่องนี้ค่ะ แล้วก็เริ่มต้นที่จะกดเท่ากับ ตามด้วยช่อง B4 ค่ะ เท่ากับ B4 เชื่อมด้วย and แล้วก็เชื่อมด้วยวงเล็บนะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยช่อง D4 นะคะ แล้วก็เชื่อมด้วยวงเล็บอีกทีค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ อันนี้นะคะก็คือวิธีการใช้ค่ะ กด Enter ค่ะ แล้วเราก็คลิกลากค่ะ เราจะได้ข้อมูลทั้งหมดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ ถ้าเราต้องการแสดงชื่อแล้วก็เกรดค่ะ เราก็ไปที่ช่องชื่อนะคะ แล้วก็วงเล็บด้วยเกรดค่ะ เราจะเห็นได้ว่าเกรดของเรานะคะ มีทศนิยมทั้งหมด 2 ตำแหน่งค่ะ เราก็พิมพ์เท่ากับตามด้วยชื่อค่ะ แล้วเราก็พิมพ์เครื่องหมายวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วยเกรดค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ กด Enter ค่ะ เราจะได้ชื่อแล้วก็วงเล็บด้วยเกรดออกมาเรียบร้อยแล้วค่ะ เราก็เลือก Copy ทั้งหมดค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะเอาตัวชื่อมาเชื่อมกับวันเกิดค่ะ โดยส่วนใหญ่นะคะ เราก็ไม่ค่อยนิยมใช้เท่าไหร่ค่ะ แต่ต้องการสาธิตให้เห็นถึงเทคนิคที่จะใช้นะคะ เราจึงพิมพ์เท่ากับชื่อนะคะ แล้วก็ภายในวงเล็บเหมือนกันค่ะ แล้วก็ตามด้วยคอลัมน์ที่เป็นวันเกิดค่ะ แล้วก็วงเล็บปิดค่ะ จะเห็นได้ว่าพอเราสร้างสูตรขึ้นมานะคะ แล้วพอส่วนที่เป็นวันที่นะคะ จะกลายเป็นตัวเลขแบบนี้ขึ้นมาเลย ไม่ได้อยู่ใน format ของ อย่างเช่นวันเดือนปีที่เราต้องการค่ะ เนื่องจาก Microsoft Excel นะคะ มองว่าวันเดือนปีนะคะ จริงๆแล้วจะถูกแทนด้วยตัวเลข 1 ตัวค่ะ เราจะเห็นได้ว่าตัวเลขที่เราได้ออกมานะคะ มันยังไม่ใช่ตัวเลขที่เราต้องการค่ะ แล้วเราต้องการจะทราบว่าตัวเลข 36632 ที่เราได้ออกมาเนี่ย มันคือค่าของอะไรใน Excel นะคะ เราจึงทดลองดูค่ะ เราจะไปที่ช่อง Home นะคะ แล้วก็เลือกเปลี่ยน General นะคะ เป็น Short Date ค่ะ เราจะเห็นได้ว่าค่าที่เราได้นะคะ ก็คือ 16/4/2000 ค่ะ เราจะลองทดลองอีกแบบหนึ่งนะคะ เป็น Long Date แทนค่ะ รอบนี้ เราจะเห็นได้ว่าค่าที่เราได้ออกมานะคะ เป็นวันที่ 16 เดือนเมษายนปี 2000 ค่ะ แล้วก็ตรงกับวันอาทิตย์นะคะ หากเราต้องการเชื่อมค่าตัวเซลล์นะคะ ที่มีค่าของวันเดือนปีเข้าไปนะคะ หลักการนะคะก็คือเราต้องใช้ตัวฟังก์ชันที่ชื่อว่า text นะคะ ในการจัด format นะคะ โดยที่เราจะพิมพ์ text นะคะของ E4 แล้วก็ใส่ format ของข้อมูลที่เป็นวันเวลาเข้าไปนะคะ โดยอย่างเช่นที่เราจะนำมาใช้ตัวนี้ก็คือจะเป็นตัว D นะคะ แล้วก็ขีด M สัก 4 ตัวค่ะ แล้วก็ขีด Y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  ค่ะ อันนี้นะคะเราก็จะได้ค่าของวันเดือนปีออกมา เป็นแบบนี้เรียบร้อยค่ะ กด Enter ค่ะ อันนี้นะคะจะเป็นเทคนิคที่ใช้นะคะ สามารถนำมาใช้เชื่อมค่าของเซลล์นะคะ ที่เป็นวันเดือนปีออกมาเรียบร้อยค่ะ กด Copy วางค่ะ หากเราต้องการแค่ตัวย่อนะคะของตัวเดือน เราก็เข้ามาแก้ที่ตัวเซลล์นะคะ จะเห็นได้ว่า M4 ตัวนี่หมายถึงการแสดงเดือนแบบเต็มค่ะ แล้วพอเราแก้เป็น M 2 ตัวนะคะ ก็คือการแสดงเดือนแบบย่อค่ะ แล้วกด Copy ค่ะ เราจะได้การแสดงเดือนแบบย่อเรียบร้อยแล้วค่ะ ต่อมานะคะ เราต้องการที่จะนำชื่อนะคะ นามสกุลค่ะ แล้วก็วงเล็บด้วยชื่อเล่นนะคะ มารวมเป็นด้วยกันอยู่ทั้งหมดค่ะ เราจึงพิมพ์ concatenate นะคะ แล้วก็ตามด้วยช่อง B4 ค่ะ คือช่องชื่อของเรา คอมมาค่ะ แล้วก็ตามด้วยช่องว่างนะคะ แล้วก็ตามด้วยนามสกุลค่ะ คือช่อง C4 ของเรานั่นเอง แล้วก็ตามด้วยวงเล็บเปิดนะคะ แล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็ตามด้วยวงเล็บปิดค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ เราจะได้ชื่อแล้วก็นามสกุลแล้วก็ตามด้วยชื่อเล่นค่ะ แบบสมบูรณ์เลยนะคะ กด Copy วางค่ะ อันนี้นะคะคือการเชื่อมค่าเข้าด้วยเซลล์ด้วยกันของ Concatenate ค่ะ